เรื่องนี้เกี่ยวกับไรเดอร์อีกแล้วนะครับ มีคนสั่งซื้อของจากไรเดอร์ให้ไปส่งที่เรือนจำร้าง แล้วก็มี short note ให้ด้วย โอ้โห เขาไปอ่านแล้วขนลุกครับ ทุกคนครับมีบัญชีผู้ใช้ TikTok ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังจากเจอออเดอร์สุดหลอน แต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าให้ไปซื้อข้าวมันไก่ร้านหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต ให้ไปส่งที่จุดหมายปลายทางเป็นเรือนจำ ตอนแรกเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าคนสั่งอาจเป็นภรรยา หรือว่าเป็นญาติของผู้คุมนะครับ ที่สั่งอาหารมาให้ผู้คุมกิน แต่พอมาถึงจุดหมายปลายทางพบว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะครับ เรือนจำที่ว่าเป็นเรือนจำร้าง มีการขนย้ายนักโทษออกไปหมดแล้ว สภาพเปลี่ยวและวังเวง นอกจากนี้ในคำสั่งซื้อเนี่ยมีการเขียนโน้ตเอาไว้ให้ไรเดอร์คนนี้ด้วยนะครับ บอกว่าให้เอาห่ออาหารไปวางที่ข้างกำแพง ให้เรียกชื่อคนที่ระบุ ไว้ว่าให้ออกมากินข้าว โอ้โห นี่พูดไปขนลุกไว้นะเนี่ย ไรเดอร์หนุ่มถึงกับขนลุกพูดเสียงสั่นว่า โอ้ยทำไมมันโชคดีตั้งแต่เช้า ออเดอร์แรกด้วย บรรยากาศในเรือนจำภูเก็ตสาขาในเมืองร้างไปแล้ว แต่โคตรแจ็คพอตเลยจริง ๆ นี่ไงบรรยากาศคือร้างไปแล้วไม่มีนักโทษนะครับ เขาย้ายไปเรือนจำใหม่แล้ว แต่ทำไมไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นผม แต่หน้าที่ผมก็เข้าใจเครียดไม่รู้จะทำอย่างไรสู้ชีวิตกันต่อไปไรเดอร์เขาบอกไว้แบบนี้ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับ หลายคนเนี่ยบอกว่าดีแล้วที่ได้ออเดอร์ช่วงกลางวันนะครับ หลายคนก็บอกว่ามองโลกในแง่ดี เหมือนเราเป็นสะพานบุญนะอาจจะมีคนสั่งมาให้ผู้ล่วงลับหรือเปล่า ส่วนบางคนก็เข้ามาถามหาเลขทะเบียนรถกับไรเดอร์เพื่อเอาไปเสี่ยงโชค เอาละครับ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงครับ เรื่องนี้ผีสั่งจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามีคนสั่งเอาให้ไปทำบุญนะครับ กับคนที่อาจจะเคยเสียชีวิตอยู่ในเรือนจำหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ